one ลุมพินี พาแฮมกีราชชวนทะเลาะจอแดนก็อดเฟรเซนคู่เอก one ลุมพินี หกสิบสี่ พาแฮมกีราชพร้อมดับเครื่องชนตามล่าแต้มชัยไฟที่สี่วัดพลังความเก๋าจอแดนก็อดเฟรเซนสู้กันให้สนุกสมศักดิ์คู่เอกศึก one ลุมพินี หกสิบสี่ พาแฮมกีราชจอมฝีมือตัวตึงวัย ยี่สิบ ปีจากอิหร่านลุ้นคว้าชัยสี่ไฟรวดพบกับจอแดนก็อดเฟรเซนนักสู้ก้านยาววัย สามสิบเอ็ด ปีจากออสเตรเลียที่ขอกลับมาแจ้งเกิดให้ได้ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในศึก one ลุมพินี หกสิบสี่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับการพบกันของสองนักชกต่างชาติคู่นี้ถูกขยับขึ้นมาชกเป็นคู่เอกประจำรายการแทนหลังไฟระหว่างซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยที่เดิมมีคิวเจอเคียมรันนาบาติจากรัสเซียต้องถูกถอดยกคู่ออกไปเนื่องจากฝ่ายแรกมีอาการบาดเจ็บต้องขอถอนตัวในโค้งสุดท้าย ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่โอท็อปอขวัญเมือง versus พาแฮม กีราช พาแฮม versus โอท็อป สำหรับพาแฮมกีราชกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดหลังโชว์ทีเด็ดจัดการกำราบนักชกไทยมาสามไฟรวดไล่มาตั้งแต่สมิงหนุ่มเอ็มเอกชาติ ปีใหม่มรัตนบัณฑิตและโอท็อปอขวัญเมืองโดยตอนนี้เขาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมานมวยไทยยิมซึ่งเป็นสถานที่บ่มเพาะให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอยู่ในเวลานี้ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่พัทยาครอบครัวมาเยี่ยมผมปีละครั้งผมไม่อยากกลับไปบ้านเพราะไม่มีอะไรที่อิหร่านและที่นี่มีโอกาสให้ผมมากกว่าเคล็ดลับของผมคือมุ่งมั่นทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนักที่สุดการซ้อมหนักทำให้ผมสามารถออกอาวุธได้เยอะและต่อเนื่องโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยผมทำแบบนั้นมาตลอดและทำให้ผมชนะมาได้สามไฟต์ติดครับ พาแฮมซ้อมหนักเต็มที่ทุกไฟต์ กลับมารอบนี้พาแฮมกีราชมีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องรักษาสถิติไร้พ่ายของตัวเองเอาไว้ให้ได้โดยเจ้าตัวได้เตรียมแผนมารับมือกับความเก๋าของจอแดนก็อดเฟรเซนเอาไว้แล้วซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตนจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมืออีกครั้งแน่นอน จอแดนเป็นนักชกที่มีประสบการณ์สูงเขาอายุมากกว่าผมหลายปีแต่สไตล์ของเขาเป็นมวยไทยแบบคลาสสิกซึ่งไม่เหมาะที่จะชกใน ONE เท่าไหร่นักผมไม่อยากผลีผลามไล่อัดเขาเพื่อหวังชนะน็อก ผมคาดไว้ว่าจะเอาชนะคะแนนให้ได้ก่อนแต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะปิดเกมเขาให้ได้ครับ จอแดนหวังเปิดซิงเก็บชัยแรกให้ได้ ด้านจอแดนก็อดเฟรเซนเปิดตัวสู้กับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะได้อย่างสนุกก่อนจะแพ้ไปแบบไม่เอกฉันท์พร้อมได้บทเรียนข้อผิดพลาดหลายอย่างมาปรับแก้ไขโดยเตรียมกลับมาโชว์ฝีมือด้วยโฉมใหม่เต็มที่ให้ทุกคนได้เห็นกัน ผมพัฒนาเรื่องพละกำลังและความเร็วขึ้นมาเยอะมากการชกครั้งนี้สไตล์ของผมจะแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนผมมีความหนักแรงและเร็วกว่าเดิมไฟที่แล้วผมเจอกับยอดเหล็กเพชรที่เน้นออกอาวุธจะแจ้งมากกว่าการบู๊แหลกซึ่งการเจอนักมวยประเภทนี้ไม่ถูกจริตผมเท่าไหร่ไฟนี้ผมเจอกับพาแฮมทุกคนจะเห็นการชกที่น่าตื่นเต้นตามแบบฉบับของ ONE Championship ของจริงอย่างแน่นอนครับ จอร์แดน versus ยอดเหล็กเพชร จอร์แดนก็อดเฟรเซนยอมรับว่าการต้องเจอกับพาแฮมกีราชในชั่วโมงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคู่ชกกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงโดยตนได้เตรียมความพร้อมมาอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อขอดับซ่านักชกรุ่นน้องและแจ้งเกิดแบบเต็มตัวให้ได้ พาแฮมเป็นนักมวยที่เก่งเขาชกชนะติดกันสามครั้งแล้วชนะน็อกสองครั้งและหมัดหนักมากผมเชื่อว่าไฟนี้จะหนักหนาเอาเรื่องแต่อย่างที่รู้กันทุกคนที่ชกรายการนี้ล้วนแต่เป็นนักชกระดับสูงทั้งนั้นผมจะเลือกออกอาวุธอย่างชาญฉลาดทุกครั้งที่ทำการโจมตีผมคำนวณเป็นอย่างดีเพื่อให้ผลที่ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดผมบอกได้เท่านี้ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onef dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที